ขบวนพาเหรดที่สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นเราถ้ามีการจราจรมีรถเข้าไปวิ่ง
นะครับ มิด ขึ้นนะครับขออนุญาตไม่เป็นไรครับพูดไปก่อนไม่มีแอลกอฮอล์เป็นรูปแบบใหม่ก็อยากพัทยากลางแล้วก็ถึงแยกพัทยากลางก็ตีรถนะครับตีขบวนรถขึ้นมาที่สายสองนะครับ
เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน ที่ห้องประชุมทัพพระยา ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อม การจัดงาน Pattaya Festival สองพันยี่สิบสอง พร้อมด้วยพันตำรวจโทเกริกฤทธิ์ สายวรรณะ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สภ.เมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม โดยมีบริษัทสิบธันวา อีเวนต์เมคเกอร์ จำกัด นำเสนอรูปแบบการจัดงาน โดยที่ประชุมได้มีการเตรียมความพร้อมด้านสถานที่จัดงาน การรักษาความปลอดภัย และการจราจร รวมถึงมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยกำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจ อีกทั้งยังเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นในด้านความพร้อมของเมืองพัทยา ที่จะเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยว หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย ทั้งนี้กำหนดจัดงานในธีมนีออน ซึ่งภายในงานจะมีการจัดขบวนพาเหรด และการแบทเทิลวงโยธวาทิต ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ และการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปิน Big Ass Buddha Bless รวมถึงการแสดงจากดีเจ และมีการออกบูธจำหน่ายสินค้า โดยการเดินขบวนจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้า นาฬิกา ตั้งแต่วงเวียนโลมาลงสู่ถนนเลียบชายหาด สิ้นสุดที่แยกชายหาดพัทยากลาง ซึ่งระหว่างเดินขบวนจะมีการปิดการจราจรถนนเลียบชายหาด ในเวลา สิบเก้าถึงยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยจัดกำลังเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นาย คอยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน นักท่องเที่ยว และผู้สัญจรไปมา
โดยส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ แต่ว่าถ้ารถตกค้างในซอยเนี่ยก็ให้ปัดขึ้นในซอยแรกนะฮะขบวนก็จะวิ่งผ่านมาจนถึงขบวนก็จะเคลื่อนจาก วงเวียนปาโลมานะครับ ลงมาตามถนนนะครับ ตามซอยต่างๆนะครับ ตรงนี้เรายังไม่ได้ปิดแยกพัทยากลางนะครับ ถึงจุดนี้นะครับขบวนก็จะคนที่อยู่ในเจ้าหน้าที่ไว้นะครับ เมื่อขบวนผ่าน จากวงเวียนเพราะว่าเป็นขบวนพาเหรดที่สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นเราถ้ามีการจราจรมีรถเข้าไปวิ่ง กับเรียนท่าน ที่ประชุมนะครับ เพื่อโปรดพิจารณานะครับ ในกรณีการจัดงานพัทยาเฟสติวัลนะครับ ซึ่งจะมีขึ้นนะครับวันที่ สิบหก สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับที่นอกนะครับตรงวงเวียนปาโลมานะครับ แล้วก็จุดสิ้นสุดก็จะอยู่บริเวณแยกนิทาหลับชายหาดนะครับ
ประมาณนี้ครับท่านประธาน เดี๋ยวก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของหมวดการจราจรและความปลอดภัยโดยขบวน ใหญ่เนี่ยสี่ขบวนแล้วก็ขบวนกลางนะครับ อีกสิบ ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไม่เป็นไรครับพูดไปก่อนแล้วกันนะครับก็คือแสงสะท้อนนะครับก็ในส่วนของคอนเซ็ปต์ทั้งหมดเนี่ย เพื่อนำมาสู่นะครับเป็นงานเป็นงานเฉลิมฉลองในรูปแบบที่ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นรูปแบบใหม่ก็อยากพัทยากลางแล้วก็ถึงแยกพัทยากลางก็ตีรถนะครับตีขบวนหมดขึ้นมาที่สายสองนะครับจำนวนคนเดินขบวนทั้งหมดเนี่ยก็จะถูก drop อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็รถทั้งหมดก็จะถูกจอดอยู่ที่ตรงนั้นเหมือนกันเพื่อตั้งโชว์ในการให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในการเก็บภาพบรรยากาศของรถขบวนแห่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของ
สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย เจ็ด เปิดเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง เก้า สาม หก แปด สี่ สนับสนุนโดยลอบิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.